สวัสดีครับผมนะ เดี๋ยววันนี้สิพามาเฮ็ดสนูนะครับ สนูว่าวครับผมนะ นี่ครับ การเตรียมไม้ไว้นะครับเราต้องเตรียมไม้ไว้ก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มเฮ็ดสนูนะครับนะ
นี่ทุกไส้
มีทุกไส้ครับผมนะ อันนี้เตรียมไว้หลายขนาดครับผมนะ เตรียมไว้เพื่อเรา นี่มาเบิ่งขั้นตอนการเหลาครับผมนะ อันนี้เป็นขั้นตอนการเหลานะครับนะ ไม้ที่เราเตรียมไว้เราก็มาเหลาเหลานะครับ การเหลาก็เหลาให้มันอ่ามีความโค้งความอ่อนนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่นะครับโค้งประมาณนี้นะ ความอ่อนความแข็งเราก็ขึ้นอยู่กับใบกับความมักของเรานะครับนะ ว่าสิมักเสียงแหลมเสียงบ่แหลมส่ำใดก็เลือกตามที่เราต้องการนะครับผมนะ
หมองไม่แล้วไปเบิ่งหมองเพิ่นเลย
นะ เดี๋ยวพามาเบิ่งหม้องเหลาแล้วนะครับนะเหลาแล้วสิเป็นลักษณะนี้ครับผมนะ ตัวที่เหลาแล้วนะครับ จะมีนี่ครับที่เราเตรียมไว้นะครับนะ ม้วนนี้ก็เหลือคัดพวกคัดโค้งคัดหัวนะครับนะ อันนี้เป็นขั้นร่องไซเทสนะครับนี่เป็นขั้นอันนี้ผมใส่หัวอะคริลิกนะครับ มีลูกค้าสั่งเข้ามาครับผมนะมีลูกค้าสั่งเข้ามานะอันนี้เป็นขั้นหนึ่งเมตรนะครับนะนะนะถ้าเบิ่งวิธีการนี่ครับสอดด้ายพับหัวนะครับนะนี่การสอดด้ายต้องมีการไม้ได้นะครับ เพื่อที่ให้มันดังดีขึ้นนะครับนะ ลักษณะหัวนะครับนะ ลักษณะหัวที่เป็นแนวนี้นะเห็นไหมครับนะ หัวสิประมาณโอ้บ่ชัดปานใดนี่นะครับนะโอโฟกัสนี่ประมาณนี้ครับผมนะหัว แล้วก็ต้องสอดเชือกใส่หมองนี้นะครับนะนี่นี่พอเรียบร้อยแล้วเขาก็มาขึ้นขั้นให้มันได้ลักษณะนี้ครับนะในลักษณะนี้เนาะนี่ครับผมขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเฮ็ดสนูว่าวนะครับนะให้มันได้นะครับเขาก็มาคงกอดหัวนะครับ ตอนขึ้นขั้นนะครับเชือกมัด
เข้า
เชือกมัดนะครับ เชือกมัดแล้วก็คล้องคล้องคล้องขึ้นนะครับให้มันได้ความเหมาะสมของเชือกก็ให้มันอยู่อ่าทอกันนะครับสองฝั่งนะครับนะให้มีความเหมาะสมใบก็มีความยาวเหมาะสมกับขั้นนะครับนะ ครับผมประมาณนี้ครับนะมันสิเหลือขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนคัดนะครับของผมนะตัวนี้ขั้นตอนคัดอะไรก็ถักเข้าครับผมถักเข้าเพื่อที่มันขาดยากขึ้นนะครับนะ ครับผมกับประมาณนี้นะครับนะลองไปเฮ็ดตามกันเบิ่งนะครับเด้อ